สวัสดีครับ ขอบอกว่าตื่นเต้นมากในที่สุดก็ถึงวันนี้ครับ ของเล่นนะฮะรุ่นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกับการกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของจอสีของเจ้า Digital Monster นะครับ โดยตัวนี้จะมีชื่อว่า Digital Monster นี่ฮะ Digimon Color ครับ ก็คือจอสีแล้วนะฮะ ยี่สิบห้า ปีกว่าจะมีวันนี้นะครับ ใครเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก วันนี้นะฮะ ความฝันเป็นจริงแล้วนะฮะ กับครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Digital Monster นะครับผม ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะไปแกะด้วยกันฝากเพื่อนๆนะฮะ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันกับช่อง TaRo ด้วยนะครับ ตื่นเต้นมากคือแบบว่ารอสิ่งนี้มานานมากนะฮะ ถูกใจไงนะครับ อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลงคลิป Unbox ของใหม่ๆพวกนี้นะฮะ จะได้รับการแจ้งเตือนเสมอนั่นเองครับ ขอบพระคุณมากครับ เอาละฮะ ตื่นเต้นมาก ขออนุญาตหลบไปก่อน เอาล่ะนะฮะ ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ Digital Monster นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Digimon นะครับ เป็นเรียกว่า Digimon Color จอสีครับ แพ็กเกจกล่องหน้าตาแบบนี้นะฮะ จะเห็นว่ามีความเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือ นอกจากตัวเครื่องที่จะเป็นจอสีแล้วเนี่ย ช่องชาร์จครับ เป็นระบบชาร์จไฟแล้วโดยใช้สาย Type C ถ้าผมจะไม่ผิด เออ สาย สาย Type C อย่างนี้เลยนะ เสียบชาร์จกับตัวเครื่องไม่มีการมานั่งเปลี่ยนแบตกระดุมแล้วนะฮะ โบราณไปแล้วนะครับ เราข้าม gen มาจอสีพร้อมกับแบตในตัวแล้วก็สายชาร์จด้วยนะฮะ ยุคใหม่มากเลย คือสายมันใหม่กว่า วี บี อีกนะ เป็น Type C แล้วด้วยต่างหากนะครับผม โอ้ย ตื่นเต้นนะฮะ อ่ะ นี่เป็นแพ็กเกจด้านหน้าของ Digital Monster Color นะครับ ตัวนี้นะฮะ ออกวางจำหน่ายทั้งหมด สอง สี หน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นสีที่คุ้นเคย เพราะเราจะคุ้นกับสีตัวตอนวางจำหน่าย ยี่สิบ ปีกับตัว Revival นะฮะ นั่นก็คือสีน้ำตาลกับสีเทาครับ แพ็กเกจกล่องด้านหน้าเป็นแบบนี้ โฟกัสสีน้ำตาลนิดนึงนะฮะ นี่ สวยงามตัวเครื่องจอสีแล้วกำลังจะได้เปิดแล้วมีโลโก้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังครับ นี่ก็จะมีแบบว่า เอ้ย มีการเลี้ยงพัฒนาร่างนะ ตั้งค่าเวลาต่างๆ โตมาเลี้ยงเอาไป battle เข้าห้องน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่น่าอ่านอ่านไม่ออกนะ แต่เข้าใจว่า เออเป็นสอนการใช้งานไหมนะ ต้องลองลองสแกนไปดูแล้วกันนะครับ ด้านหลังอันนี้เป็นแพ็กเกจที่มาจากทาง น่าจะทางฮ่องกง มันก็เลยจะมีอะไรใหญ่ๆแปะมาแบบนี้ ซึ่งผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว นี่ฮะ สีน้ำตาลตัวแรกนะครับ อันนี้สีเทานะฮะ แพ็กเกจกล่องหน้าตาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นสีเทาครับ เดี๋ยวมาดูตัวจริงไปด้วยกันวันนี้ครบทุกสีเลยนะครับ ก่อนที่ไปดูเวอร์ชันสอง อยากให้เทียบตรงนี้นิดนึง นี่เวอร์ชันครบรอบ ยี่สิบ ปี versus จอสีครับ แพ็กเกจกล่องนะฮะ หยิบมาให้ได้เห็นกัน นี่นี่ดูนี่นี่ครบ ยี่สิบ ปีครับ ส่วนตรงนี้ครบ ยี่สิบห้า ปีครับ เปลี่ยนโลโก้ด้วยนะฮะ เท่จริงๆเลยครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปี แพ็กเกจกล่องเทียบกับตัว ยี่สิบห้า ปีนะครับ ยังฮะ ยังไม่พอเราแถมอีกตัวนึงนั่นก็คือตัว Revival ครับ นี่ Revival นี่ก็คือจะเปลี่ยนหัวเป็น Revival แทน ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ก็คือซ้ายล่างไม่ได้มีโลโก้อะไรนะฮะ อันนี้ก็จะให้เห็นเทียบความแตกต่างของ สาม แพ็กเกจตรงนี้นะครับ อันนี้เอาขำๆมาให้ดูนะฮะ อ่ะ มากันเถอะนะครับ มันนอกจากสีของเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่มาวางจำหน่ายวางจำหน่ายในสีน้ำตาลกับสีเทา ยังมีเวอร์ชันสอง ด้วยนะครับ เพราะตอนครบรอบ ยี่สิบห้า เอ้ย ตอนครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันไม่มีสีอย่างอื่นนอกจากที่เป็น เอ่อ สีคลาสสิก นอกจากของตัวเวอร์หนึ่ง สองสีนี้นะฮะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการรีเวอร์สอง สีของเครื่อง body เวอร์สอง กลับมาเป็นสีให้ได้เล่นกันจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวแพ็กเกจตัวนี้ แพ็กเกจกล่องด้านหน้าครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็น Digital Monster นะฮะ Digimon Color เวอร์สอง ครับ ตัวนี้การูรูมอนนะฮะ Battle and Connect ตัวเครื่องจอสีโลโก้ ยี่สิบห้า ปีเช่นกัน แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นกาบูมอนแทนนะฮะ หน้าตาแบบนี้ อีกสีหนึ่งก็คือเวอร์สอง แต่เป็นสีดำครับ โฟกัสกันให้แบบนี้นะฮะ นี่เครื่องดำสวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกัน ก็เวลาซื้อนะฮะ ก็จะมีของแถมอยู่อย่างนั่นก็คือภาพวาดอ่ะของคุณเคนจิครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยแหละนะฮะ นี่ฮะ digimon ยี่สิบห้า ปีนะครับ ตัวนี้คือทีราโนมอนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ digimon color อยู่ตรงนี้ พร้อมกับลายเซ็นของคุณเคนจิอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันหลักการแถมมันยังไง แต่ก็คือ หนึ่ง เครื่อง หนึ่ง แผ่นนั่นเองครับ ตรงนี้ก็เลยมีทั้งหมด สี่ แผ่นให้ได้ชมกัน Thank you for always supporting Digimon นะครับ ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุน digimon มากว่า ยี่สิบห้า ปีนั่นเองครับ ทีราโนมอนจากคุณเคนจิ สวยและคลาสสิกมาก อ่ะ จบนะฮะ ของแถม ได้เวลาแล้วฮะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แบบรอวันนี้มานานมาแกะกันดีกว่านะครับ กรีดเลย อย่างนี้มันต้องกรีดนะฮะ นี่เนี่ย โดนอะไรจะกรีดคงขาดอะไรไหมเนี่ย โอ้โห สติกเกอร์ของตัวฮ่องกง มันใหญ่มากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ฮึบ คือดูไม่ออกว่ากรีดโดนหรือเปล่า ขออนุญาตกรีดก่อน อ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีข้างล่างก็กรีดกรีดผ่านๆไปแบบนี้ ข้างบนด้วยไหมนะ ข้างบนก็น่าจะมีเทปอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่าลืมกรีดนะครับ ผมกรีดแล้วนะ ฮึบ มาครับ โอ้ย ตื่นเต้นมาก นี่แน่แบบนี้ เอ๊ะ จะว่าไปก็ดูไม่มีคู่ อ๋อ ถึงจะไม่มีคู่มือขอ ขออนุญาตกรีดหมดสักเครื่องเถอะนะครับ ถึงมันจะไม่ใช่แผ่นคู่มือเหมือนแต่ก่อนนะนะ แต่มันก็แบบว่ามีอะไร เอ่อ น่าจะแบบว่าแนะนำใช้งานเบื้องต้นให้เราได้นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องแบบจะไปเล่นครั้งแรกทีต้องไปนั่งสแกน คิว อาร์ code อะไรเงี้ยนะฮะ ฮึบ อืม นี่ครับ แกะออกมาฮะ ก็จะมีในส่วนของ อืม ขอดูซิ แนะนำเครื่องนะครับ ปุ่มต่างๆ เอ บี ซี Reset Switch Connector ด้านบน หัวชาร์จด้านล่าง อะไรแบบนี้นะครับ ช่องชาร์จเปิดฝาออกมาเสียบชาร์จได้เป็น ยู เอส บี ซี นะฮะ แล้วก็ C button ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่เราได้ใช้มากขึ้นกว่าสมัยก่อน นี่การสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เสียบสายชาร์จ แนะนำชาร์จกับคอมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ จะใช้หัวชาร์จจริงๆก็ใช้ได้แหละ แต่ก็ต้องหารุ่นที่รองรับ บางทีไฟแรงไปเดี๋ยวมันจะชาร์จไม่เข้านะครับ โอ้ ตื่นเต้นครับ <laughs> โอ้โห มาแล้ว แกะไม่ออก เดี๋ยวนะ ตื่นเต้นไปหน่อยนะฮะ ฮึบ ฮึบ อ่ะ โอ้โห ขอวาง ขอวางแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ดูสายชาร์จก่อน นะฮะ นี่ก็จะมาเป็นสายชาร์จสั้นๆ หัว Type C นะ เดี๋ยวผมลองหาสายชาร์จในอื่นที่บ้านดู นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ไปจาก ยู เอส บี A ธรรมดา ธรรมดา ไปเป็น Type C แบบนี้นะครับ นี่แถมมาให้ทุกกล่องมีให้หมดนะครับ เอาล่ะ ได้เวลาแล้วครับ Digimon Color เครื่องนี้ที่รอมานานมาก ยี่สิบห้า ปีนะฮะ เวอร์มากนะครับ ตัวเครื่องนะฮะ หน้าตาด้านหน้า เป็นแบบนี้ครับ สวยงามและคลาสสิกมาก ขออนุญาตหยิบเครื่องเก่ามาเทียบนิดนึงได้ไหม อยาก อยากเห็นความแตกต่างว่ามันเหมือนเป๊ะขนาดไหน สีทรงสีสัน ซ้ายมือคือ ยี่สิบห้า ปี สังเกตได้จากจอดำ ขวามือคือ Revival ครับ นี่ โอ้โห เหมือนกันเป๊ะๆใช่ไหม สีอาจจะดู ยี่สิบห้า ปี สีเข้มกว่า Color สีเข้มกว่านิดนึง body นะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ดูว่ามีความต่างกันนิดหน่อยแล้วก็ละกันนะครับ นี่ อ่ะ คืนนะครับ ตัวเครื่องด้านหน้าครับ มาตรฐานปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม C ปุ่ม Reset นะครับ หน้าจอเป็น Color แล้ว ด้านข้างครับ ด้านหลังฮะ ช่องฝาแบตบัดนี้ได้หายไปแล้ว ว่าเราไม่ต้องมานั่งใส่แบตกันแล้วนะ อีกข้างหนึ่งครับ สายคล้องนะฮะ โซ่ ด้านบนครับ มาตรฐานคลาสสิกมากๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่มันคือตรงนี้ครับ จุดเด่นคือตรงนี้แกะสิ อย่างนี้นะ นี่ แล้วก็จะเป็นหัวชาร์จ Type C แบบนี้นะครับ ขออนุญาตลองเสียบได้ไหม ไหนๆก็แกะมาแล้วนะครับ ฮึบ อ่ะ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปต่อคอมเสียบครับ โอ้โห เด็ดมากชาร์จ ขอสารภาพก่อน ถึงจะยังไม่เคยเล่นมาก่อน เพิ่งแกะซีลตะกี้เลยเนี่ย แต่คู่มือเนี่ยมันแชร์กันแล้ว <laughs> อ่านคู่มือกันมาบ้าง อ่านคู่มือกันแล้วนะฮะ ว่าใช้งานประมาณไหน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะเนื่องจากคู่มือจริงๆมันเป็นญี่ปุ่น ก็เลยต้องพยายามไปแปลหาข้อมูลมาก่อนก่อนเครื่องจะมา พอเครื่องมาปุ๊บ เฮ้ย พอใช้เป็นระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ขออนุญาตปิดครับ สังเกตไหมฮะ ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าแบบนี้คลาสสิกแบบนี้ เวลาเราจะใช้ก็แค่ใส่ถ่าน พอใส่ถ่านปุ๊บเครื่องมันติดปื๊ดขึ้นมาถูกไหม อันนี้ฮะ อ้าว ใส่ถ่านไม่ได้แล้ว เราจะเล่นยังไงล่ะ สำคัญตรงนี้ครับ สำหรับใครที่ได้เครื่องแล้วเปิดเครื่องไม่เป็นนะฮะ กดสีค้างครับ ติดแล้ว จอสีมาแล้วนะฮะ โอ้ดีใจมากเลยอะ ชัดๆชัดๆ Digital Monster Color จอสีแล้วนะฮะ โอ้เท่มากๆเลยนะครับ กดนะฮะ โอ้โห นี่นี่ความเป็นพิกเซล ความจอสีต้องเช็คเดดไบไหมเนี่ยนะฮะ จอสีสวยงามนะครับ มาลองตั้งค่าเล่นไปด้วยกัน ผมตั้งเวลาเป็นตอนเช้าก็แล้วกัน digimon ผมจะได้ตื่นนะ อ่ะ ตั้งเอ่อชั่วโมง ตั้งนาทีนะครับ ปุ่มแรกตั้งชั่วโมง ปุ่มล่างตั้งนาที เสร็จแล้วกด C ครับ มาแล้วครับ โอ้โห มันงดงามมาก จอเป็น อุ้ยอุ้ยฟักแล้วเร็วมาก ไม่ใช่นาทีนึง โบตามอนออกมาแล้วครับ น่ารักเหลือหลาย น่ารักเหลือล้นนะฮะ ก่อน ก่อนนี้นะครับ ขออนุญาตให้อาหารก่อนจะได้หุบปากไปก่อนนะครับ หน้าจอตอนให้อาหารยังสวยเลย นี่ แล้วก็โปรตีนนะครับ โอ้ <sighs> ความสุข <laughs> อันนี้เราเทียบกับตัวคลาสสิกนะฮะ ขาวดำฮะ เห็นไหมความแตกต่าง โอ้โห ขาวดำกับจอสีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ยี่สิบห้า ปีที่รอคอยมาไม่สิ้นหวังนะฮะ โอ้ เด็ดจริงๆเลย จอสีนี่ดูดีมากเลยนะครับ ขอบอกว่าเก๋ไก๋มากนะฮะ นี่เทียบเทียบเทียบคลาสสิกนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่จะมาฝอยเครื่องนี้กันต่อกับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะฮะ ขอย้ำว่าเบื้องต้นนะ เพราะผมก็เพิ่งเคยแกะเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกนะครับ เดี๋ยวที่สัญญาไว้ก็คือแกะให้ชมทั้งสี่สีนะฮะ ก็ขอเวลากรีดทุกสีทั้งสามอีกสามสีที่เหลือแป๊บหนึ่งครับ พร้อมนะครับ หลังจากกรีดซีลของอีกสามเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมารับชมความสวยงามของทั้งสี่สี อ่า ทั้งสี่สีเครื่องชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อเป็นแบบว่าประกอบการตัดสินใจเผื่อว่าใครจะไปซื้อเครื่องไหนบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นที่เครื่องน้ำตาลกันเช่นเคยนะครับ อ่ะ ตัวแรกสุดคือน้ำตาลที่เราดูกันไปตะกี้นะครับ อันนี้ดูไปแล้วนะผมผ่านนะ คราวนี้เรามาดูสีเทากันครับ นี่ตัวเครื่องด้านหน้านะครับ เทานะฮะ ความเท่คือจอมันดำๆแล้วพอเป็นจอสีนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านหลังครับ ฝาแบตไม่มี อีกด้านหนึ่งครับ ด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างครับ ช่องแบต ช่องแบต ช่องชาร์จนะครับ เป็นแบบนี้ นี่คือเครื่องสีเอ่อเทานะฮะ เปิดจอให้ดูหน่อยแบบนี้ ประกอบการตัดสินใจครับ มาฮะ อันนี้ก็คือเทาเปิดจอแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ Digimon Color ครับ สีที่สองครับ ต่อไปเราไปดูสีที่สามครับ คือสีขาวแบบนี้ โอ้ย สีนี้นะฮะ ถือว่าเป็นสีใหม่สำหรับเจนหลังๆแล้วนะ เพราะเราไม่เห็นมันมานานนะครับ ตั้งแต่ออกรุ่น ยี่สิบ ปีนะครับ บอดี้ขาวครับ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังครับ อีกข้างหนึ่ง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะครับ โอ้ย น้องร้องนะฮะ เปิดจอนิดนึง แป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็น นี่ครับ สีขาวก็จะมีคำว่าเวอร์ชันสองอยู่ด้วยนะครับ ห้อยท้ายไว้ให้เพื่อให้รู้ว่ามันคนละรุ่นกับตัวตะกี้นะครับ เดี๋ยวให้เวลาให้อาหารน้องเพิ่มนิดนึงนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุนจิ ขอกด sample ไปเลย อุนจิ โอ้โห ล้างอุนจิแบบจอสีนะครับ แล้วก็ให้อาหารน้องเพิ่มนิดนึง น้องจะได้ไม่โวยวายนะครับ สัญลักษณ์ call ติดอยู่ อ่ะ รอหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเครื่องสีดำครับ สีนี้ก็เท่หล่อเหลือเกินนะฮะ ตัวเครื่องด้านหน้าครับ body ดำก็เลยกรอบกับปุ่มก็จะสว่างแทน ตัวเครื่องด้านหน้า ด้านข้างครับ ด้านหลังนะฮะ อีกข้างหนึ่งครับ ด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างครับ อ่ะ แน่นอนว่าผมว่าสีนี้เปิดจอสว่างสว่างขึ้นมามันต้องสวยแน่เลย นี่เวอร์ชันสอง สีดำครับ อ่ะ แบบนี้นะ ครบทั้ง สี่ สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Digimon Color Ver หนึ่ง สอง สีน้ำตาลเทา Ver สอง สอง สีขาวดำ เดี๋ยวขอจัดโต๊ะนิดเดียวและมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันดีกว่าครับ พร้อมกันหรือยังครับ กับการใช้งานเบื้องต้นของเครื่อง Digimon Color นะครับ เอาละฮะ ย้ำนะฮะ ปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม C นะครับ เลือกตกลงยกเลิกนะครับ จุดกลมๆคือปุ่ม Reset นะครับ อุ๊ย อุ๊ย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนร่างนะฮะ เลยได้เห็นโอกาสเปลี่ยนร่างไปด้วยเลย ขอให้อาหารน้องแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้แนะนำการใช้งานกัน อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้น เพราะผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกัน แต่แค่เคยอ่านคู่มือผ่านๆมาบ้างแล้วว่าจะได้ใช้เป็นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ในที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามีลิงก์ดาวน์โหลดกันในอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อโหลดแล้วไปโหลดคู่มือมาอ่านเล่นกันได้ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะนะครับ ย้ำ เอาล่ะ มาดูกันดีกว่า หน้าจอหลักนะครับ จะมีไอคอนทั้งหมด แปด อันนะฮะ จะดูน้อยกว่ารุ่น ยี่สิบ ปี เรามาดูทีอันไปด้วยกันเลยนะครับ อันดับไปแล้ว อ่ะ อันแรกสุดครับ เมนู status ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาครับ ตรงนี้อันบนคืออายุ อันล่างคือน้ำหนักนะครับ กด A ต่อไป หน้านี้ครับ คือค่าความอิ่มนะฮะ มีทั้งหมด สี่ ช่อง ผมลองให้อาหารเพิ่มซิ แป๊บหนึ่งนะ แล้วเรามาดูค่าความอิ่มกัน นะฮะ ก็จะเป็น หนึ่ง อาหาร หนึ่ง ช่องนะครับ แบบนี้ เพื่อความชัวร์ นี่แน่จัดไปอีกทีนึง อ่ะ นะครับ หนึ่ง อาหารหัวใจ หนึ่ง ดวงนะครับ นี่คือค่าความอิ่มครับ หน้าถัดไปครับ คือค่าความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ซึ่งจริงเลย ค่าความแข็งแรงเนี่ยให้โปรตีนมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูกัน นี่ฮะ ให้โปรตีนค่าความแข็งแรงมันก็ขึ้นเช่นกัน ถัดมาครับ อันที่สามคือค่าความพยายามหรือค่าความสู้ชีวิตนั่นเองนะฮะ เป็นค่าที่เกิดจากการเทรนสำเร็จ สี่ ครั้งจะขึ้นที่ หนึ่ง ดวงนะครับ จะคุ้นเคยกันดีว่าค่าความพยายามเนี่ยเป็นผล อ่า เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบในการเปลี่ยนร่างในปัจจุบันค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ สมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้มีหน้าค่าความพยายามชัดเจน แต่ปัจจุบันคือมันมีหน้าค่าความพยายามมาแล้ว มันก็คือมีผลกับการใช้ในการเลือกเปลี่ยนร่างนั่นเองนะครับ อ่ะ อายุ น้ำหนัก ความหิว ความแข็งแรง ค่าความพยายามนะครับ ถัดมาฮะ อันนี้ก็คล้ายๆพลังงานเนี่ยแหละ ก็คือเวลาเราจะเอาไป battle นะครับ มันจะมีค่าพลังงานเต็มอยู่ พอ battle ไปค่าพลังงานตรงนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ พอศูนย์ก็ battle ไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ in training หนึ่ง กับ in training สอง มันจะยังไป battle กับเขาไม่ได้ มันก็เลยไม่มีอะไร แต่พอเปลี่ยนเป็น rookie เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองแหละ แล้วเราก็สามารถนำไป battle ได้นะครับ อ่ะ อันนี้นะฮะ ค่าพลังงานนะครับ ถัดมาฮะ อัตราการชนะครับ ก็คือสู้กี่ครั้ง แพ้กี่ครั้ง เขาก็คำนวณมาให้ว่าชนะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาล่ะ อันนี้คือเมนูอย่างง่ายสุดของอันแรก status อันที่สองครับ คืออาหารนะฮะ อันบนคืออาหารครับ อิ่มแล้วก็ไม่กินนะฮะ น้องบอกพอแล้วให้อะไรเยอะแยะ อันล่างคือโปรตีนนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะฮะ เอ๊ะ อิ่มหมดแล้วเหรอ หรืออย่าบอกว่ามีอุนจิเต็มก็เลยไม่กินนะฮะ ขออนุญาตข้ามไปเมนูเคลียร์อุนจิซ้ายล่างก่อนนะครับ เคลียร์ก่อน เกี่ยวไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เคลียร์อุนจิน้องไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบอ่ะ ลองดูสิ อ่า กินแล้วนะครับ เมื่อกี้อุนจิกองอยู่ก็เลยไม่กินนะครับ อ่ะ ดูสิ โทษนะฮะ ตอนนี้ค่าน้ำหนักยี่สิบหก ค่าความอิ่มเต็มแล้ว น้องยังกินอยู่ไหม เฮ้ย ก็กินอยู่นะ นะครับ แล้วก็กลับมาดูทีนึง หนักยี่สิบเจ็ด ค่าความอิ่มเต็ม อ่ะ ว่ากันแปลว่ากินได้อยู่นะครับ อ่ะ อันนี้กินอีกนะฮะ อันนี้คือให้โปรตีน ถัดมาครับ อันนี้เมนู train นะฮะ สองเวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่ง กับเวอร์ชันสอง มีการ train ที่แตกต่างกัน train ของเวอร์ชันหนึ่งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เลือกบนหรือล่าง เลือกให้ถูก สามในห้า ครั้งก็จะสามารถ train สำเร็จครับ อันนี้คือถูกนะครับ สามในห้า นะ อ่า สองแล้ว อันล่างอีกนะ เอ้ย แพ้นะครับ เฮ้ย อ่า ครบ สาม ครั้งแล้วก็ชนะแน่นอนในการ train นี้นะครับ อ่า โอเคนะฮะ ชนะให้ได้ สามในห้า เราก็จะ train สำเร็จครับ นี่ฮะ น้องก็จะดีใจ นี่คือการ train สำเร็จ train สำเร็จครบ สี่ ครั้งนะครับ ค่าความพยายาม ตรงนี้จะขึ้น หนึ่ง ดวงนะครับ อย่าลืมนะ ค่า effort หรือค่าความพยายาม ค่าสู้ชีวิตเนี่ย train สำเร็จ สี่ ครั้งจะขึ้น หนึ่ง ดวงครับ อันนี้คือการ train นะฮะ ต่อไปคือในส่วนของ Battle ครับ กดเข้ามาครับ น้องจะยัง Battle ไม่ได้ต้องขอโทษด้วย แต่ขออนุญาตบอกว่า Battle มี สอง แบบ แบบหนึ่งคือ Quest นะฮะ จะเป็น stage stage ไป และใน stage เนี่ยก็จะมีเป็นด่านๆเป็นราว และเมื่อ เล่นไปหลายๆราวซึ่งยังเล่นไม่ได้นะ ก็เลยตอบได้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ พอเล่นไปจำไม่ใช้คำว่าจำไม่ได้เพราะยังไม่เคยเล่น เล่นไปน่ะ ในแต่ละ stage พอเคลียร์เป็นราวๆไปเสร็จเดี๋ยวจะเจอบอส พอชนะบอสก็จะปลด stage ถัดไปออกมานะครับ ยังไม่เคยเล่นมาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วมีกี่ราวมีกี่ stage นะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาสอนเล่นจริงจังตอนน้องโตแล้วนะครับ อันซ้ายล่างนะครับคืออุนจิก็คือก็กดไปแหละนะครับ เคลียร์อุนจิแบบนี้นะฮะ อันที่สี่ เอ้ยไม่ใช่อันที่สี่ อันถัดมาหลอดไฟกดเข้ามาครับ อันบนเนี่ยจะเป็นการปิดเปิดไฟเวลานอนนะฮะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เปิด ส่วนอันล่างครับคือ Cold Mode ครับ Cold Mode คืออันบนกดมาทีนึงก่อนกด Cold อันล่างนะฮะ กดทีนึง แล้วก็จะให้เลือกอีกสองที อันบนดูนะ อันบนคือ Cold Mode ที่เป็นตู้เย็นครับ Cold Mode ตรงนี้เหมาะสำหรับเวลาเราไม่ว่างเล่น แต่เรายังไม่ได้จะเปลี่ยนน้องเล่นนะฮะ คือเราเล่นตัวนี้แหละ แต่เรายังไม่ว่าง เช่นอาจจะเข้าไปดูหนัง เราก็จับ freeze แช่ Cold Mode ซะ ค่า status ต่างๆ ก็จะไม่ลดลงนะครับ อืม แล้วถ้าจะปลดออกมาจาก Cold Mode ล่ะ เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็งงๆนะฮะ อ่ะ Cold Mode ปลดออกออกมาจากตู้เย็นแล้วครับ อ่ะ นี่คือ Cold Mode ครับ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะฮะ ถัดมาจะเห็นว่าใต้ Cold Mode เมื่อกี้นะครับ เลือกมาที่อันที่สองเข้า Cold Mode จะเห็นว่ามีอีกหนึ่งอันครับ ที่อยู่ใต้ Cold Mode นี่คือการ Backup ครับ พอเอาน้อง Backup ใส่ดิสไปแล้วนะครับ จะเกิดไข่ใบใหม่ขึ้นมาทันที เพราะสามารถเลี้ยงได้สองตัวพร้อมกัน ไม่ใช่พร้อมกัน สลับกันเลี้ยงได้สองตัวนั่นเองครับ สมมติเลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ย กลายเป็นเอ่อวอลเกมอนและเราชอบแฮปปี้ เอ้ย เป็นบริสเกมอนใช่ไหมฮะ ชอบแฮปปี้ดีดาแต่เราไม่อยากให้บริสเกมอนตาย จะจำกันได้ว่าเวลาเราเล่นพวกตัวเครื่องเก่าๆอย่างนี้นะครับ มันไม่สามารถ freeze ได้ ไม่สามารถ cold mode ได้ ไม่สามารถ backup ได้ เลี้ยงไปยังไงก็ตาย ตายก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่ แต่จริงๆแล้วคือเราอยากเก็บมันไว้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็คือจะมีเมนู backup ครับ เราเลี้ยงเสร็จปุ๊บ เราอยากจะเก็บไว้ก็เอาไป backup ไว้นั่นเองนะฮะ อย่างเมื่อกี้ผม backup โคโลมอนไว้ ผมอยากจะสลับกับตัวนี้ ผมก็จัดการ backup อีกทีหนึ่งนะฮะ สลับกันมา ตัวใหม่ก็จะ backup เข้าไปแทน แล้วก็เอาโคโลมอนออกมา แบบนี้นะครับ สลับกันได้ แต่นะฮะ cold mode ต่างกับ backup ตรงไหน cold mode เนี่ยรักษา status ของเราไว้ เพราะเราไม่ได้เอามันไปไหน เราแค่แช่ตู้เย็นไว้ที่หน้าจอ แต่การ backup นะครับ ทุกครั้งที่ดึงออกมาจากสต็อก backup ค่าความหิว ความแข็งแรงจะเป็นศูนย์เสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเอาออกมาจาก backup อย่าลืมเลี้ยงน้องด้วยนะฮะ เดี๋ยวน้องเหงานะฮะ แบบนี้นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง cold mode กับ backup cold mode รักษา status ทุกอย่างเอาไว้จนกว่าเราจะว่างเล่น แต่ backup คือเมื่อไหร่ที่ปลดออกมาจาก backup หรือเปลี่ยนกลับมาเล่นเนี่ย ค่าหิวกับค่าแข็งแรงจะเป็นศูนย์นะครับ นี่คือ สิ่งที่มีอยู่ในเครื่องนี้นั่นก็คือทั้ง Co-Mode และ Backup พร้อมกัน สอง อัน อันบน Co-Mode อันล่าง Backup นะครับ ถัดมาคือการรักษาพยาบาลก็ไม่รู้จะรักษายังไงนะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้นะครับ ขวาล่างคือไอคอน call ครับ เวลาขึ้นเตือนเนี่ยก็แปลว่าน้องมีการเตือนเอ่อ care mistake แล้วนะ ถ้าไม่รีบเคลียร์ให้ call หายไปในเวลานะครับ มันก็จะเกิด care mistake ขึ้นมา ถ้าปล่อยมันดับเองจะเกิดหนึ่ง care mistake นะฮะ แต่ถ้าเราเคลียร์ทันก็จะไม่เกิด care mistake หรือถ้าเป็นเครื่องเก่าเนี่ย เครื่องรุ่นเก่าเนี่ยมันสามารถเกิดสอง care mistake พร้อมกันก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้นะฮะเหมือนจะหมดแล้วแต่ยังครับ กดปุ่ม C ค้างไว้ครับ นี่ฮะจะเป็นเมนู setting เครื่องซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ เพราะจะปิดเสียงจะอะไรมันก็ต้องกดเอาเป็น combo ปุ่มนะฮะ อันนี้คือ setting เครื่องครับ ถามว่าอ่านออกไหมอ่านไม่ออกขออนุญาตกดไปทีละอันนะฮะ อย่างที่บอกคือนี่คือการสอนการเล่นเบื้องต้นนะครับ กดมาอันแรกครับ เป็นการเลือก wallpaper ฮะ ผมเปลี่ยน wallpaper นะ นี่เด็ดไหมเนี่ย อยากเข้า setting กด C ค้างนะครับ อันแรกคือ wallpaper ครับ กดสลับกันได้ ขออันนี้แหละเท่เหลือเกินนะครับ นี่ฮะคำสั่งที่หนึ่งของ setting คือ wallpaper คำสั่งที่สองครับ คืออะไรมาดูกัน คำสั่งสองคือความสว่างหน้าจอครับ นี่ฮะ อันนี้คือต่ำสุด สว่างขึ้นมา สว่างขึ้นอีก สว่างกว่าเดิมและสว่างสุดๆนะครับ อยากประหยัดแบตก็ให้มันสว่างต่ำลงไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อันที่สองคือการปรับความสว่างหน้าจอ อันที่สามของ setting ครับ คือการปิดเปิดเสียงครับ อันนี้เบาลง อันนี้นะฮะ แล้วปิดปิดยังไงอะงงฮะ อันนี้ผมงงจริง อ่านไม่ออกนะฮะ เอาใหม่ทีนะ ฮึบ อันนี้มันแค่เบาอ่ะ มันไม่ใช่ปิดอ่ะ แล้วถ้าจะปิดต้องทำไงอ่ะ ผมทำไม่เป็นจริงๆนะ อันนี้ขออนุญาต sample ก่อนนะฮะ จริงๆมันควรจะปิดได้อ่ะ ฮึบ เอ ซี เหมือนแต่ก่อนไหม เฮ้ย ได้ด้วยนะฮะ ผมกด A กับ C เหมือนแต่ก่อน นะฮะ เห็นป้ามีเสียงอยู่นะ นี่ฮะ เสียงหายไปแล้วนะครับ แล้วพอผมเข้า setting ดูซิ นี่นะครับ นี่ขึ้นว่า mute อยู่ฮะ ขึ้นว่าปิดเสียงอยู่ แล้วกดตรงนี้จะเปลี่ยนเปิดได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องกด เอ ซี แอล ก็ไม่ได้ ต้องไปเปลี่ยนที่ตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ อ่ะ ถ้าจะปิดเปิดเสียงกด เอ ซี ที่เมนูครับ พร้อมกัน แต่ถ้าจะแค่ลดลดระดับเสียงนะครับ ให้กดที่ Setting ครับ เนี่ยฮะ เบากระดัง แบบนี้นะครับ และสุดท้ายของเมนู Setting ครับ คืออันนี้ฮะ นี่ครับ คืออะไรรู้ไหม คือการปิดเครื่องครับ เพราะอย่างที่เราเห็นคือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยใส่ถ่านแล้วก็ติดเลยใช่ไหมฮะ แล้วเปิดมาก็จะมีหน้าจอหน้าจอให้เลือกว่าจะโหลดหรือจะปิด เอ้ยจะโหลดหรือจะรีเซ็ตถูกไหม แต่รุ่นนี้เนี่ยมันไม่มีปุ่มเปิดปิดนอกจากกด C ค้างไว้ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะหยุดเล่นนะฮะ เราจำเป็นจะต้องกดคำสั่งปิดเครื่องตะกี้แหละครับ และมันก็จะดับแบบนี้เลยเห็นไหม ดับไปแล้วนะฮะ เปิดไม่ติดอยากเล่นต่อเหมือนเดิมครับ กด C ค้างไว้เหมือนตอนแกะมาจากแพ็กเกจนะครับ อันนี้คือปิดเครื่องไปแล้ว แล้วจะเปิดใหม่ก็ต้องกด C ค้างเหมือนตอนเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ แล้วมันจะถามทันทีว่าจะโหลดหรือจะรีเซ็ตนะครับ เราก็กดยืนยันโหลดไปแล้วก็ตั้งเวลา แบบนี้เสร็จแล้วครับ ทุกครั้งที่โหลดขึ้นมาใหม่นะฮะ ค่าความหิวความอิ่มก็จะหายเป็นศูนย์อีกแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าต้องการรีเซ็ตก็เลือกอีกคำสั่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ย้ำนะฮะ setting นะครับ เป็นของใหม่ของเครื่องนี้นะครับ Wallpaper ความสว่าง ระดับเสียง และก็ปิดเครื่องครับ อ่า เท่มากเลยเครื่องนี้ คุ้มค่าที่รอมา ยี่สิบห้า ปีมากเลยนะฮะ เด็ดจริงๆครับ กับ Digital Monster Color นะครับ Digimon จอสี วางจำหน่ายแล้ววันนี้สอง เอ่อ สองเวอร์ชันคือเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่งนี่ฮะ เวอร์ชันหนึ่งน้ำตาลกับเทานะครับ แล้วก็เวอร์ชันสองคือดำกับขาวคู่นี้นะครับ ก็เลือกสรรกันตามใจชอบ แล้วก็จะมี digimon ใหม่ประจำเครื่องด้วย เวอร์ชันหนึ่งจะมีตัวชินมอนไซมอนนะครับ เป็นร่าง Mega ของสายมอนไซมอน ส่วนเครื่องเวอร์ชันสองจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ digimon ใหม่ก็จริง แต่ก็คือเป็น digimon ที่เพิ่มมาให้ Mega นั่นคือเอเบมอนนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ถือว่าวันนี้นะฮะ มาแกะกล่อง Unbox ดูสีจริงๆของแต่ละสีเครื่องเพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นให้วันนี้ผมเชื่อว่าเมื่อกี้เล่นกันเป็นทุกคนแล้วมันมีแค่นั้นจริงๆ แต่ถ้ามีโอกาสหลังจากเลี้ยงโตมาแล้วสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการ battle หรือการ connect ระหว่างเครื่อง เดี๋ยวจะมีวิธีการใช้งานฉบับสมบูรณ์ให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านที่สั่งของไปแล้วเนี่ยได้ของไวๆเนอะแล้วก็มีความสุขกับการเล่น digimon จอสีสักทีหนึ่งนะฮะ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีนะครับ